สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องครูเกษตร Channel นะคะคลิปนี้นะคะมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ในสวนหลังบ้านนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะเพื่อนใครรู้บ้างนะคะว่าผักที่อยู่หน้าครูทิมเนี่ยสายพันธุ์อะไรคะนี่นะคะ <laughs> มาต้นเดียวเลยนะคะ แปลกมากเลยนะคะ ใบหยักๆนะคะเข้าสู่เรื่องของเรานะคะเพื่อนคลิปนี้นะคะครูทิมจะมาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของปัญหานะคะ หรือว่าข้อดีนะคะ ข้อเสียนะคะของการปลูกผักไฮโดรโปนิกในกล่องโฟมนะคะ แล้วก็ในกะละมังนะคะ หรือไม่ก็เป็นในขวดพลาสติกนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านะคะ เพื่อนจะเห็นว่าครูทิมก็จะมีEP ต่างๆ ในเรื่องของการลองปลูกในกะละมังนะคะปลูกในขวดพลาสติกให้กับเพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆก็ลองกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ ทีนี้พอมาคลิปนี้นะคะครูทิมก็จะมาเปรียบเทียบนะคะ ข้อดีข้อเสียนะคะ หลังจากที่ครูทิมได้ลองทำแล้วนะคะย้ำกับเพื่อนๆนะคะว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ของตัวเองที่ได้ลองทำแล้วก็มาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากนี้ก็มาคุยกันได้นะคะมาดูกล่องโฟมก่อนนะคะ เพื่อนกล่องโฟมที่ครูทิมปลูกนี่นะคะ ข้อดีนะคะ ข้อดีของการปลูกด้วยกล่องโฟมนะคะ ก็คือว่าเราสามารถที่จะรักษาอุณหภูมิของเขาได้ดีนะคะ ก็คือจะพอดีนะคะ แล้วเราใช้ถุงดำรองเนี่ยนะคะ อากาศเขาหรือว่าน้ำอุณหภูมิของเขานี่จะเย็นพอดีเลยนะคะ เพื่อน อันนี้คือข้อดีของกล่องโฟมนะคะ เท่าที่ครูทิมสังเกตนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนก็คือหาง่ายราคาถูกนะคะ อย่างเช่นกล่องโฟมที่ครูทิมเอามาเนี่ยเอามาปลูกเนี่ยนะคะ บางทีครูทิมก็ได้มาจากพี่ๆที่มีร้านหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือร้านที่ขายอาหารทะเลสดอย่างเงี้ยนะคะ บางทีท่านก็ให้เรามา เราก็เอาผักไปแบ่งปันคืนอย่างเงี้ยนะเพื่อนก็ถือว่าได้มาฟรีเนาะหรือบางทีก็ซื้อถ้าซื้อก็ราคาไม่แพงนะคะ10 บาท20 บาทไม่เกินนี้นะคะ คุณนี่ว่ามันราคาถูกนะแล้วพอเราเอามาใช้เนี่ยใช้ได้ตลอดเลยนะคะคุณนี่ว่าใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ก็คือเพราะว่าเราใช้ถุงดำรองอยู่แล้ว ก็จะเปลี่ยนแค่ถุงดำนะอย่างเช่นถุงดำอย่างนี้นะคะครูทิมก็จะเปลี่ยนปีละครั้ง ถ้าเขาผุจริงๆก็ปีนึงอ่ะคือนานแล้วนะคะ เพื่อนเราก็เปลี่ยนออกซะเพราะว่าถ้าถุงดำรั่วอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูน้ำอีกมันก็จะเสียเวลาหรือเพิ่มปุ๋ยเพิ่มอะไรไปนะคะ แต่ว่าถุงดำเราสภาพดีเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องระวังเรื่องน้ำนะคะอันนี้คือข้อดีอันข้อต่อมาที่ครูที่ว่า กล่องโฟมนะคะมีข้อดีนะคะ ส่วนข้อเสียนะข้อเสียก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะก็คือว่า เราอาจจะได้ล้างทำความสะอาด นะคะโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะคะหน้าฝนก็จะมีตะไคร่น้ำอะไรแต่ก็การล้างก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่อันนี้ก็ข้อเสียนิดๆหน่อยๆสำหรับครูทับทิมนะคะเพราะการล้างนี่เราก็ล้างเป็นปกติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วง หน้าฝนนะคะ การล้างก็จะเพิ่มปัญหาขึ้นมาคือเขาจะมีตะไคร่น้ำเนาะ เพราะว่าโรงเรือนของครูทับทิมเนี่ยเป็นโรงเรือนแบบมีแต่ผ้าสแลนนะคะเพราะฉะนั้นก็บังฝนได้นิดหน่อยแต่ว่าฝนก็ยังตกลงมาอยู่นี้เป็นต้นนะคะส่วนถ้าเราเปรียบเทียบ เราปลูกในกะละมังนะคะเพื่อนเอาดูกะละมังก่อนนะครูเห็นว่า1นะคะ1มันก็ค่อนข้างมีราคาเนาะ นะคะกะละมังถ้ากะละมังถูกหน่อย มันก็สั้นนะคะเพื่อนสั้นแล้วก็ รากของผักเราอ่ะจะลงไปได้ไม่เยอะเขาก็กินปุ๋ยได้ไม่เยอะนะนี่คือความคิดส่วนตัวของครูทิมนะคะ ที่ทำไมให้กล่องโฟมเป็นนางเอกนะคะสองนะคะถ้าปลูกในกะละมังนะคะข้อเสียมันก็มีนิดๆหน่อยๆแต่มันก็ได้นะคะเพื่อน ก็คือว่าเวลาเขาโดนแดด นานๆเนี่ยเขาจะร้อน นะคะรากผักแล้วก็อาจจะ ร้อนไปด้วยก็ได้นะคะร้อนหรือลวกไปเลยนะคะอันนี้ก็คือข้อเสียของเขานะคะถ้าปลูกกะละมังครูทิมว่ามีเห็นให้เห็นแล้วสองข้อก็คือบางทีมันกะละมังมันสั้นเกินไปรากผักเรามันยืดได้ไม่ยาวครูทิมว่านะมันกินปุ๋ยได้ไม่ยาวนะคะมันมีความจำกัดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า เวลาโดนแดดเยอะๆนี่อากาศจะร้อน นะคะ ส่วนในขวดพลาสติก นะคะเพื่อนในขวดพลาสติกก็ ข้อเสียของมันก็คือว่าครูทิมว่านะคะถ้าเป็นขวดส่วนมากจะเป็นขวดใสเนาะถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้าที่ครูทิมทำเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะเป็นตะไคร่น้ำนะคะถึงแม้ว่าเราจะ ห่อด้วยถุงดำหรืออะไรไปแล้วนะคะก็ยังมีตะไคร่น้ำ นะ อันที่สองนะคะข้อเสียที่สองครูทิมว่านะคะก็คือมันเวลาผักเราอายุเยอะๆนะคะเขาจะกินน้ำเยอะน้ำปุ๋ยเยอะเนี่ยน้ำมันจะลดเร็วเพราะเราต้องคอยระวังในเรื่องของการเติมน้ำนะคะครูทิมว่านะคะมันต้องคอยระวังเรื่องของการเติมน้ำแต่ว่าทั้งหลายทั้งมวลถ้าเปรียบเทียบถึงข้อดีนะข้อดีของการปลูกในกะละมังและการปลูกใน ขวดก็คืออย่างที่บอกในคลิปก่อนหน้าว่าเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะทดลองปลูกเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีสถานที่เช่นอยู่คอนโดอยู่ห้องเช่าเนี้ยเหมาะมากๆเลยนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับการที่เราปลูกไว้รับประทานเองนะคะคือไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องใช้เยอะอย่างเช่น คลิปที่ครูทีมทำก็ประมาณ3กะละมังนี้เราก็ได้ทานแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นขวดนะคะ ก็ไม่กี่ขวดเราก็ได้ทานแล้ว แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่เปลืองปุ๋ยใช่ไหมคะเพื่อน เพราะว่าอย่างเช่นขวดพลาสติกเนี่ยประมาณลิตรหนึ่งเราก็ใช้ แค่ไม่กี่ซีซีใช่ไหมคะประมาณ5ซีซีใช่ไหมคะเราก็ได้แล้วอย่างเงี้ยนั่นก็คือมันก็มีข้อดีข้อเสียแหละเพื่อนเพราะวันนี้ก็เลยมาเล่าถึงข้อดีข้อเสียความแตกต่างนะคะว่าแต่ว่า นะคะถ้า เพื่อนๆไม่ปลูกรับประทานเองนะคะ เก่งแล้วเรียนรู้วิชาการปลูกผักไฮโดรโปนิกคล่องแล้วนะคะ มาปลูกในกล่องโฟมนี่จะเหมาะกว่านะคะ ก็คือว่าเหมาะการปลูกในกล่องโฟมเหมาะในการปลูกขายนะเพื่อนนะคะส่วนกะละมังและขวดก็เหมาะในการปลูกและรับประทานเองหรือว่าเหมาะสำหรับในเพื่อนๆที่มีสภาพพื้นที่ที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะสรุปทั้งหลายทั้งมวลแล้วก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียใช่ไหมคะเพื่อนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะเน้นว่าปลูกขายหรือขยายไปเรื่อยๆเหมือนครูทีมนะคะตอนนี้ก็เยอะมากนะคะปลูกมาประมาณปี 5 เดือนนะคะก็ จากเริ่มต้นที่ ปลูกที่ทีละ1ฟองน้ำประมาณ 14-15 กล่องนะคะตอนนี้ครูทีมก็เป็น หลายร้อยกล่องแล้วนะคะก็คือปลูกไปเรื่อยๆที่สำคัญก็คือประหยัดนะคะมีเพื่อนๆหลายคนก็มาชวนให้เพื่อน มาชวนให้ครูทีมเนี่ยนะคะใช้ระบบท่อใช้ระบบ อันนั้นไปนะแต่ครูทีมคิดว่าวิธีการนี้เหมาะกับตัวเองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆนะคะได้เรียนรู้นะคะได้นำไป ปรับให้เข้ากับตัวเองนะคะคือทุกสิ่งอย่างนั้นเพื่อนครูทีมว่ามันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียเนาะนะคะ ก็ลองใช้วิธีการเรียนรู้ไปเรื่อยนะคะเหมือนครูทับทิมนะคะเรียนรู้ไปเรื่อยๆด้วยตัวเองจากเพื่อนๆในกลุ่มนะคะเพื่อนๆในกลุ่มก็มีส่วนสำคัญนะคะในการที่เราจะ ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะเหมือนกับที่เพื่อนๆมาฟังคลิปครูทับทิมแล้วก็ลองเอาไปปรับ ใช้กับตัวเองนะคะ ก็จะสามารถมีความสุข happy กับการปลูกผักไฮโดรโปนิกแล้วก็จะทำไปได้เรื่อยๆเพื่อนๆนะคะเราจะทำเป็นงานอดิเรก บ้างขายบ้างแจกบ้างอย่างครูทับทิมเนี่ยนะคะ คือมีความสุขละเพื่อนๆมีความสุขละ ก็คือได้ทำมีความสุขที่เราได้ทำนะ ตอนเช้าไปออกกำลังกายกลับมาก็มาดูสวนผักนะคะตอนเย็นหรือเสาร์อาทิตย์เราว่างจากการทำงานประจำเราก็มาอยู่ที่สวนผักนี้นะคะก็คือถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามไว้นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อชมคลิปดีจากครูเกษตร Channel นะคะคลิปดีๆเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกในสไตล์ครูทับทิมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ